เริ่มต้นปีใหม่ไทยและวันครอบครัวที่หลายครอบครัวเลือกทำกิจกรรมร่วมกันด้วยการเดินทางไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะหนึ่งในกิจกรรมก็คือสถานที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครไปทำบุญตามความเชื่อความศรัทธามีทั้งการขอพรให้คนในครอบครัวขอพรให้ประเทศสงบสุขหลังผ่านพ้นเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
เศรษฐกิจดีขึ้นแต่ว่าก็ขอให้เรื่องภัยพิบัติต่างๆค่ะแล้วก็ เรื่องของความ รักใคร่ปรองดองกันในประเทศค่ะก็ขอให้มีแต่ดีขึ้นไป
ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์ที่อัญเชิญมาให้ประชาชนได้สักการะมีประชาชนที่เดินทางไปสักการะต่อเนื่องนะคะและสามารถสักการะได้ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้เท่านั้นก่อนจะมีพิธีอัญเชิญกลับไปประดิษฐานยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ขณะที่วัดสระเกศค่ะให้ประชาชนสรงน้ำพระพุทธรูปที่จัดพื้นที่เอาไว้โดยรอบฐานภูเขาทองในปีนี้ยังมีการจัดกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายพร้อมกับการละเล่นแบบไทยงานจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ ส่วนประเพณีสงกรานต์ในพื้นที่ภาคอีสานลูกหลานต่างถิ่นกลับบ้านมาหาครอบครัวแล้วก็ใช้ช่วงเวลานี้ถือโอกาสพาผู้สูงอายุไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับ ชาวบ้านจากสามหมู่บ้านในตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นที่เดินทางกลับภูมิลำเนาได้ออกมาทำบุญร่วมประกอบพิธีสรงน้ำอัฐิของบรรพบุรุษที่ล่วงลับที่วัดพังคียารามบ้านข้อขีเนื่องในวันครอบครัว บางครอบครัวทุกๆปีก็จะพาคุณแม่มาร่วมทำบุญที่วัดเป็นประจำนะคะครอบครัวนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตค่ะเมื่อโตขึ้นไปทำงานต่างถิ่นก็จะได้กลับบ้านอย่างน้อยปีละครั้งเป็นการรวมญาติและทำบุญโดยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันและได้เจอญาติพี่น้องค่ะ
จริงความเชื่อไม่ได้ไม่ได้มีความเชื่ออะไรขนาดนั้น แต่ว่าในความรู้สึกเราคือเรากลับมาหาญาติญาติเพราะว่าในวันนี้มันเหมือนกับว่าทุกคนที่ เป็นวันรวมญาติค่ะทุกคนที่เขาเรียกว่าญาติญาติที่อยู่ในขอนแก่นด้วยกันอ่ะเขาออกไปทำงานจังหวัดอื่นๆ แล้วพอวันที่เป็นช่วงวันสงกรานต์ช่วงวันครอบครัวเขาจะกลับมารวมตัวกัน มันทำให้เราเหมือนกับว่าเราได้มาเจอกันอย่างน้อยก็คือปีละครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับที่วัดชัยศรีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะมีการจัดกิจกรรมประเพณีอีสานดั้งเดิมเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะพิธีเสียเคราะห์หรือพิธีสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีผู้สูงอายุในชุมชนที่พาบุตรหลานมาเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยค่ะ